อย่างที่กราบเรียน ก็รู้กันทางแวดวงการเมืองนะ
ว่า
ผู้กองธรรมนัสกับบรรดาพรรคเล็กๆเนี่ย เขามีความเชื่อมโยงกัน
ใช่ค่ะเขาสนิทใจกัน
เขามีความเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
มิติความสัมพันธ์อันลึกลับระหว่างผู้กองธรรมนัสกับบรรดาพรรคเล็กๆมันก็ นะ ผมไม่ลงไปในรายละเอียดเยอะเกินไปดีกว่า ทีนี้ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ พรรคของผู้กองธรรมนัสก็คือเศรษฐกิจไทย มันจึงกลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่พรรคเล็กๆบางพรรคนะจะไปอยู่ด้วย
อันนะถ้าเลือกตั้งรอบหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เลือกตั้งรอบหน้าก็กะจะยุบรวมตัวเองเนี่ยล้อมรวมเข้าไปอยู่
แต่คราวนี้ มันจึงกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าเรื่องที่ กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเศรษฐกิจไทยขณะนี้พรรคเล็กๆเขามองอย่างไร ยังเป็นปลายทางที่น่าจะไปอยู่ด้วยหรือไม่เราจะไปกันที่
อยากจะเข้าไปอยู่ด้วยหรือเปล่า คุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมเป็นพรรคเล็กหนึ่งเสียงเหมือนกันนะคะ
สักครู่หนึ่งเราจะไปกันที่คุณพีรวิทย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็ถามกันตรงๆไปเลย
กลับเรียนกันตรงนี้กลับเรียนกันตรงนี้นะ คุณพีรวิทย์เนี่ยเป็นที่รู้กันว่า ไปไหนไปด้วยช่วยผู้กองธรรมนัสอยู่แล้ว
<laughs>
ดังนั้นจึงตั้งใจจะคุยกับคุณพีรวิทย์
ถามกันตรงๆไปเลยสถานการณ์ขณะนี้เป็นอยู่กันแบบนี้ยังยืนยันหนักแน่นไหมรอบหน้าจะกลับไปอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่า
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ คุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคนะหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมก็ถือว่าเป็นอีกพรรคหนึ่งเป็นพรรคเล็กพรรคหนึ่งเสียงนะคะ
สักครู่หนึ่งกำลังต่อสายไปที่คุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคหัวหน้าพรรคไทยรักธรรม
ค่ะ
เราเลือกที่จะสนทนากับคุณพีรวิทย์ก็เพราะ ข่าวจากแวดวงการเมืองเขาระบุว่าคุณพีรวิทย์กับผู้กองธรรมนัสไปไหนไปด้วย ช่วยกันอยู่แล้ว
แนบแน่น แนบแน่น
ดังนั้นจึงอยากจะรู้
อยากรู้ใช่ไหมก็ไปถามคุณพีรวิทย์เลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะคุณพีรวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ในฐานะที่เป็นพรรคเล็กๆกันนะครับ ผมก็เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยของผู้กองธรรมนัสก็เป็นอีกหนึ่งปลายทางที่พรรคเล็กๆบางพรรคอาจจะไปอยู่ด้วยในการเลือกตั้งสมัยหน้าแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เราก็รู้กันอยู่เกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ
ในเศรษฐกิจไทย คุณพีรวิทย์มองเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรครับ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องการมองนะครับเราทุกคนเนี่ยในฐานะพรรคเล็กเราก็ได้คุยกันเมื่อคืนว่าเราจะไม่เข้าไปก้าวล่วง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิทธิของแต่ละพรรคนะครับแต่ว่าเราก็จะดูมุมมองของท่านผู้กองธรรมนัสว่าสุดท้ายแล้วจะมีข้อสรุปกันอย่างไรแล้วก็จะได้หารือกันอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับแนวทางในอนาคตนะครับ
ครับ อ๋อครับแสดงว่าเมื่อคืนพรรคเล็กๆได้ตั้งวงคุยกันในระดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ ตกใจเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็กำลังจะประเมินกำลังจะวิเคราะห์ว่าแล้วเหตุการณ์ในสภาช่วงโค้งสุดท้ายที่จะเกิดเนี่ย
ครับ
อืม
จะไปในทิศทางแบบไหนนะครับแล้วก็ได้รับการประสานจากท่านผู้กองธรรมนัสเนี่ยว่าเดี๋ยวช่วงสภาเปิดเราก็อาจจะได้พบปะพูดคุยกันซึ่งตอนนี้ท่านก็เดินทางกลับมาจากสิงคโปร์แล้ว
ครับ ครับ โอ้ครับครับครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าเมื่อคืนพรรคเล็กๆตั้งวงคุยกันน่าจะ2ประเด็นใหญ่ประเด็นที่1ก็คือ ตกลงเอาไงตกลงเอาไงเปิดสภาแล้วเกมในสภาเราจะไปทางไหนเราจะเอากันอย่างไรเพราะเศรษฐกิจไทยซึ่งจะเป็นพรรคที่ชี้ทิศทางของบรรดาพรรคเล็กๆเนี่ยเกิดมีปัญหาภายในซะแล้วอย่างที่สองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าปัญหาในเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันจะจบแบบไหนโดยเฉพาะผู้กองเอาอย่างไรถูกไหมฮะ
ครับ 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 คือในส่วนที่เราคุยกันนอกรอบเนี่ยนะครับว่าปัญหาในเศรษฐกิจไทยที่เกิดขึ้นเนี่ยเราพอจะรู้แล้วล่ะว่าจะ จบไปในทิศทางแบบไหนนะครับเราพอจะ
อืมอืม
มีธงอยู่ในใจกันแล้วนะครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับท่านผู้กองธรรมนัสทีนี้เราก็มาขึ้นอยู่ที่ว่าอย่างเนี้ยเดี๋ยวไม่วันพรุ่งนี้ก็วันศุกร์พวกผมในกลุ่มพรรคเล็กเกือบ20
อืม
คนเนี่ยเราก็หลังจากประชุมเสร็จเราก็จะไปหาที่สนทนาพูดคุยรับประทานอาหารกันเพื่อกำหนดทิศทาง นะครับในการเบื้องต้น
โอเค โอเค
ทิศทางของเรานี้ก็คือข้อสรุปจากที่ทางพรรคเพื่อไทยก็คือพี่โจ้ยุทธพงศ์แล้วก็มีท่านเลขาธิการมานัดทานข้าวกันวันนั้นนะครับผมกับท่านพิเชษก็จะต้องเอามาชี้แจงให้กับเพื่อนๆในกลุ่มทราบว่า
ครับ
เราจะไปในทิศทางแบบไหนครับ
ครับครับครับหมายความว่าเมื่อคืน เรามีโอกาสได้คุยกับผู้กองธรรมนัสด้วยใช่ไหมฮะเมื่อคืน
ก็เป็นการคุยกันก่อนหน้านี้ไปวันหนึ่งครับแล้วก็ พอที่จะรู้ทิศทางคร่าวๆมาก่อนแล้วครับ
คุยกันก่อนหน้านี้1วันหมายความว่าได้คุยกับผู้กองธรรมนัสตั้งแต่วันที่23ก็คือวันจันทร์ใช่ไหมฮะ
รู้ปัญหา 23
ใช่ครับก็คือวันนั้นเนี่ยท่านบอกว่าในการที่จะนัดทานข้าวของพรรคเพื่อไทยเนี่ยท่านไม่ได้มานะเพราะว่า ยังอยู่ต่างประเทศอยู่นะครับแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องราวบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อสรุปก็คือตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วแหละตั้งแต่เมื่อวันที่23แล้วแหละผู้กองธรรมนัสบอกกับพวกเราให้รู้ตัวแล้วว่าจะเกิดปฏิบัติการหักดิบกันภายในพรรคเศรษฐกิจไทยพวกเรารู้ตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
อ๋อรู้ล่วงหน้าอืม
ไม่ได้ บอกเหตุการณ์แบบนั้นครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเราอาจจะเปิดสภาแล้วคงจะพูดคุยกันเพียงแต่ว่าวันที่23เนี่ยไม่ได้มาครับก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเหมือนกันเราก็เลยไม่คาดเดา
โอเคโอเค ที่คุยกันวันที่23คุยกันทางโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ
23แกยังอยู่ที่สิงคโปร์นะ
ครับ
โอ้ครับครับแต่แกก็พูดไปเปรยว่า
เหมือนส่งสัญญาณให้รู้
วันสองวันนี้วันสองวันนี้มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ
อืม
ผมคิดว่าเรื่องตรงนี้นะครับ จากการที่ได้ฟังท่านพลเอกณัฐออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยหรือว่า แนวการทำงานของกลุ่มผู้กองธรรมนัสเนี่ย ก็ออกเป็นสองแนวทางก็คือว่าทางท่านพลเอกณัฐเนี่ยยังอยากให้พรรคเศรษฐกิจไทยให้การสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปก่อน นะครับส่วนทางกลุ่มของท่านผู้กองธรรมนัสเนี่ยก็คิดว่า อยากจะเป็นการเดินหน้าตรวจสอบแล้วก็ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าล้ม ไม่อยากให้ใช้คำว่าล้มนายกนะครับเพียงแต่ว่าท่านผู้กองธรรมนัสเนี่ยก็บอกว่า
อืม
ถ้าหากว่ามันมีเรื่องอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติเนี่ย
โอเคโอเค
เราก็ควรที่จะต้องพิจารณาก็เลยเกิดความขัดแย้งกันขึ้นมาครับ
โอเคโอเค โอเคโอเคเมื่อสักครู่คุณพีรวิทย์บอกว่าหลังจากนี้
อืม
โอกาสมาเหมาะ พรรคเล็กๆเกือบ20คนนะครับก็คงจะต้องมาตั้งวงสังเคราะห์กำหนดทิศทางของตัวเองในการกำหนดทิศทางของตัวเองนั้น คุณพีรวิทย์พูดถึงสิ่งที่ได้ไปนั่งคุยกับโจ้ยุทธพงศ์และคุณประเสริฐเลขาพรรคเพื่อไทยหมายความว่าโจ้กับคุณประเสริฐชวนไปอยู่พรรคเพื่อไทยหรือครับ
ไม่ได้ชวนไปอยู่พรรคเพื่อไทยนะครับเพียงแต่ว่าทางพี่โจ้เนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลเรื่องที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมา4ประเด็นนะครับแล้วก็เราก็ได้รับฟังแล้วก็มีข้อมูลมาในระดับหนึ่ง พวกเราก็จะต้องมาพูดคุยกันว่า ที่ทางพวกเราพรรคเล็กเนี่ยจะเห็นเป็นยังไงอะครับท่านไม่ได้ชวนไปอยู่พรรคเพื่อไทยครับ
โอเค โอเคโอเคเป็นเรื่องของการชวนผนึกกำลังกันเช็คบิลลุงตู่ว่ากันอย่างนั้นเถอะพูดกันตรงประเด็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเอา
ไม่ใช่
ครับ
ตรงๆ
ชวนไปอยู่ด้วยแต่ชวนผนึกกำลังกันจะเช็คบิลลุงตู่ว่ากันอย่างนั้นเถอะสรุปกันอย่างนั้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
แต่เรื่องอนาคตทางการเมืองทิศทางต่อไปการเลือกตั้งสมัยหน้าคิดกันอย่างเร็วๆ
ครับ
พรรคเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ตัดสินใจที่จะไปอยู่กับผู้กองธรรมนัสอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่พอณวันนี้ณปัจจุบันใช้คำว่าณปัจจุบันเลยนะครับ
อืม
มันมีเหตุการณ์บางอย่างหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเราคงจะต้องจับตามอง
อืม
ในเรื่องของการแก้กฎหมายที่จะเข้าสู่สภาในเร็วๆนี้
อืม
เพื่อ
อืม
เข้าสู่วาระที่ 2นะครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็อาจจะนะครับผมใช้คำว่าอาจจะมีการพลิกกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับอะไรมันก็ย่อมเกิดได้เสมอในเรื่องของการคำนวณคะแนนนะครับพวก
เหลือครับ
อ๋อที่เอามาหาร
เราพรรคเล็กก็ต้องมาดูก่อน ว่าเกิดสมมุติการคำนวณคะแนนอาจจะกลับมาเป็น500หารเหมือนเดิมก็ได้เราก็ต้องเดินกันใหม่
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดยังยืนยันว่าเป็น100หารเนี่ยเราก็ต้องปรับกลยุทธ์กันใหม่นะครับแต่พอเกิดเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ อืม อ๋อฮะ
อะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเพราะต้องใช้เสียงทั้งสวแล้วก็สส
โอเค โอเค
เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า
โอเค
บิ๊กเนี่ยก็มีการ เรียกว่าชิงดีชิงเด็ดกันเรื่องหารด้วย100กับ500เหมือนกันเพราะฉะนั้น สงครามมันยังไม่จบนะครับอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ได้ครับ
โอเคโอเค
อาจจะพลิกได้เปลี่ยนได้ใช่ไหม
แต่คร่าวๆคร่าวๆก็คือเพื่อไทยเนี่ยเขาชวนผนึกกำลังกัน
ครับ
เช็คบิลลุงตู่ขณะเดียวกันทิศทางต่อไปหลังการเลือกตั้งสมัยหน้าจะยืนด้วยตัวเองหรือจะไปอยู่กับใครนั้นก็ต้องรอไอ้เรื่องสูตรคำนวณปฏิริษีกันอีกทีนึง
ใช่
ถ้าจะต้องไปอยู่กับใครเนี่ยเข้าใจว่าพรรคของผู้กองธรรมนัสน่าจะเป็นเป้าหมายแรกว่างั้นเถอะ
อันนั้นก็
คร่าวๆ คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆ
เป็น จุดหลักใช้คำว่าจุดหลักก็แล้วกันครับ
อ๋อเป็นจุดหลักแล้ว
โอเคโอเค
ด้
กันเป็นจุดหลัก
วยความสนิทสนมคุ้นเคยแล้วก็ ท่านก็ได้พูดคุยกันอยู่ตลอดนะครับ
โอเค
แต่ก็ อันนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคเล็กนะครับ
โอเค
ค่ะ
โอเค
เอ๊ะกลับมารอบนี้จะนัดพรรคเล็กจะนัดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสนี่กำหนดวันหรือยังคะว่าวันไหนจะได้เจอกัน
ยังครับเพียงแต่ว่าท่านผู้กองธรรมนัสก็บอกว่าเดี๋ยวมาประชุมสภาเดี๋ยวนัดกันก็คงจะ
อ๋อเดี๋ยวนัดกันอีกทีหนึ่งอ่ะ
นัดกันทุกคนจะไปกันเลยครับ
โอเคโอเควันนี้จะเป็นวันแรกของการประชุมสภาผู้แทนนี่ใช่ไหมฮะในสมัยประชุมใหม่นะถูกไหมฮะ
ค่ะ
เอาละครับเอาละครับคุณพีรวิทย์ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมนะคะคุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคแต่คุย
จับอะไรได้บ้าง
ก็พอจะจับทิศทางได้นะถ้าฟังดูอ่ะไปแน่ๆไปแน่ๆ
ด้วยความเคารพนะ เมื่อพูดถึงเศรษฐกิจไทยพูดถึงอาน้อยพูดถึงผู้กองธรรมนัสดังนั้นถ้าจะคุยกับใครอีกสักคนนะ เราจึงเลือกไปคุยกับพรรคเล็กๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพีรวิทย์
พอเห็นทิศทางนะ
เรื่องของเรื่องเราก็รู้กันอยู่ว่า โดยพฤตินัยนะผู้กองธรรมนัสกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไปโดยปริยายของบรรดาพรรคเล็กๆบารมีของผู้กองธรรมนัสเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากอะไรมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไปต่อจิ๊กซอว์ข่าวกันเอาเองก็แล้วกันเราก็พูดได้แค่นี้
ของบรรดาพรรคเล็กทั้งหลายที่ผ่านมา ก็มานานแล้วแหละนะคะความสัมพันธ์ใกล้ชิดนี้ก็ไม่ใช่เพิ่งเกิดด้วยเกิดมานานแล้วแหละอ่ะ
นะ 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 นะ